โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดออฟอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้พี่ออฟนะครับก็จะมาต่อกันที่ซีรีส์ Arena มามันนะครับ EP ที่ 23 แล้วนะครับผมก็แน่นอนว่า EP นี้จะรีวิวใครเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากน้องมิโฮะคนงามอ้าวของเรานั่นเองนะครับผมแหมน้องขี่เสือนี่ช่างสะดีสะดิ่งจริงเฮ้ยโจมตีให้ท่านผู้ชม พูดสักหน่อยแหมมัวแต่ทำท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เป็นตัวที่นะครับน่าจะเข้า meta นะครับทีม speed แน่นอนนะฮะผมก็เลยเอามาลองดูกันนะครับว่าบนๆเนี่ยเขาใช้ประมาณนี้ผมก็ลองก๊อปเข้ามาแบบกากๆนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ตัวเก่งนะครับผมใช้เป็นกล้าหาญนะครับคิริเอลนะครับมิโฮยูริแล้วก็พิคายเลยนั่นเองนะครับผมไปลองไปดูกันนะครับว่าทีมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะตอนนี้อารีนาก็เพิ่งรีประจำสัปดาห์พอดีนะครับก็ผมใช้เป็นกล้าหาญหลังหนึ่งนะครับผมใช้พี่คายเป็นตัวโจมตีตอบโต้นะครับผมอยู่หน้าเพราะว่าจะใช้ช่วย3ทีแล้ว damage เด้งด้วยนะครับผมกล้าหาญใส่ไป2 speed นะครับ2เลือดนะครับผมเหมือนที่ทุกคนใส่กันนะฮะพี่คายก็แน่นอนนะครับ2 speed 2เคาน์เตอร์นะครับเป็นตัวที่จะให้โจมตี 3 ครั้งแล้วก็เด้งเป็น damage พิเศษนี่เองนะครับผมนี่นะ3ครั้งทำ damage 150% นะครับผมแล้วก็ลบ buff ด้วยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับยูรินะครับผมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขาดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตีทีมถึกไม่เข้านะครับมีลด def ทำให้ศัตรูโดนโจมแรงด้วยนะครับผมคิริเอลนะครับผมปกป้องจาก
My arrows never lose their edge.
การ โดนสะท้อนนะครับที่แถวหลังนะครับผมก็ช่วยได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็น้องมิโฮะเนี่ยที่นำมารีวิวนะครับใส่2 speed แน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็น2เลือดนะครับผมจะใส่เคาน์เตอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่พอดีทีมผมเนี่ยให้พี่คายเลยเป็นคนเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ใส่ละกันนะครับผม gem ใส่ตามนี้นะครับประดับใส่ช็อตนั่นเองนะครับผมบอกเลย skill มาแบบนี้นี่เด็ดตรงที่นะครับมีเกราะ 12 ฮิตเหมือนน้องรินนะครับผมแล้วก็มีจุดอ่อนให้ตัวเองอย่างมากนะครับผมและยังมอบ buff ต้านทานสถานะผิดปกติให้ทีมถึง 2 ครั้งนะครับ2ครั้งนะครับไม่ใช่2 turn นะคุณผู้ชมนะครับแตกต่างจากพวกอลิเซียหรือสไปซ์เป็นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผม skill ก็มีตบ 3 ตัวนะครับผมที่พลังตีสูงสุดทั้ง 2 อันเลยนะครับมีเร่ง 3 turn ด้วยมีเพิ่ม cooldown นะครับมีติดช็อตมี critical การันตีนะครับ skill Awaken นะครับเป็นตี 5 เป้าด้วยนะครับ3ครั้งนะฮะทะลุ buff แล้วก็สุ่มแผนนะครับเหมือนน้องรินนั่นเองนะครับเป็นตัวที่เหมือนมีผสมระหว่างกล้าหาญน้องรินแล้วก็คิริขอโทษสิอลิเซียนะเข้าไปอลิเซียผมก็ถอดไปก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะมารีวิวน้องมิโฮะจริงๆนะครับผมโอเคพร่ำกันมานานแล้วเราไปเริ่มความมันกันดีกว่านะครับ Let's go ปิ้วปิ้วไปเลย
Grant me your serenity
มาดิครับทีมแรก
and strength.
อีวานแบบนี้ผมเจอทีมถึกหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยเฮ้ยเจออากุม่าด้วยคุณผู้ชมอีวานหน้าหนึ่งโอ้โหตีไม่เข้าเลยครับพี่คายตีหนึ่งพี่คายตบ2 skill อีกทีนี่มีเรื่องมาแล้วฮะฟาดฟันหญิงยโสอันนี้เป็น skill เร่ง3 turn ตบ3เป้าที่พี่เสือตบเข้าไปแล้วผมตีไม่ค่อยเข้าเลยคุณผู้ชมโอ้โห damage ไม่ค่อยมีต้องรอพี่กล้าหาญตบ มาแล้วครับเซอิคะฮูเรซิคะอะไรก็ไม่รู้โอ้โหตี จำ skill นี้ไม่ได้แล้วอ่ะนี่ไงอันนี้ดีกว่าจำได้แม่นทะลุ buff 5เป้าจุดจบของพวกเจ้านั่นแหละโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเลยอากุม่าโดนไปนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับอีวานไม่สะท้อนเฮ้ยเขาก็ใส่มาเหมือนกันเหรอเนี่ยโอ้น้องมิโฮะลืมเห็นโอ้โหตบมาเหมือนกันนะครับที่ skill เดียวกันเลยเราตัดไผ่กลับไปนะผมจุดนี้3ตัวที่โอ้โหทำไมพูดเยอะจังวะโหตีไม่ค่อยเข้าเลยอะคุณผู้ชมปอแปะเข้าไปนะครับผมพี่คายเลยยังไม่ได้เด้งเลยฮะ น้องพี่คายต้องออกอะไรเหลือตัวเดียวที่ cooldown ไม่ติดนะครับผมตีเข้าไปปอแปะ โชะเข้าไปยังไงดีเด้งเข้าไปนิดหน่อยครับผมก็ยังดีเฮ้ยมีเซราเพิ่งเห็นเซรา46โอ้พี่กล้าหาญแสงแห่งกิริยมาแล้วผมยังรอดอยู่ไหมเนี่ยอย่างครับไม่มีใครติดช้าครับผมอุ้ยยังกันสถานะได้ไปนะ skill ล่างหน่อยค่อยตีขึ้นแรงนิดนึงโอเคเก็บได้1ศพเกิดใหม่ด้วยอีวานนะครับ skill awake มาแล้วเป็นยังไงบ้างจุดนี้สับเข้ามาอุ้ยเข้าเลยฮะ 2,000 แต่ยังไม่ตายมี heal ด้วย มาแล้วครับ ultimate ผมโจมตี5เป้านะฮะโดนเข้าไปยังไงเล่าเห่าเข้าไปโอ้โห สลับแผนด้วยเฮ้ยโดนตบกลับมาตายเลย โอ้โหแย่แล้วเขาสลับแผนเรากลับมาเหมือนกันครับผม ทะลุ buff ด้วยโอ้โห รุนแรงรุนแรง damage ยังไงดี ยูรินะครับใช้ skill awake ไปก่อนเหลือกล้าหาญเอาไว้พร้อมใช้เหมือนกันเอ้ยเอายูริตายเองยังมีชีวิตที่2ตบเซราตาย1ทีตีอีก1ทีโอ้กล้าหาญไฟช็อตไปแล้วผมติดต่อเลยครับโอ้ยกิ๊ดแสงแห่งเกียรติยศเมื่อกี้เพิ่ม cooldown ใช่ไหมโดนเตะเข้าไปเอ้ยอีวานเหลือเจ้าคนเดียวแล้วเหลือเจ้าคนเดียวแล้ว อะไรเรามาตีติดไหมเนี่ยติดไหมเนี่ยมีโฮยังกันได้ครับผม ดาวหัวใจสิงยิงเข้าไปจุดนี้ยังไง ผมจำไม่ได้นี่คืออะไร skill อ๋อนี่เร่ง turn ทะลุ buff เร่ง turn อ้าวจะอ่านไม่เสร็จแล้วตายแล้วกล้าหาญเตะ1กล้าหาญเตะ2เรียบร้อยครับผมโอ้ยถึงแม้ว่าน้องมิโฮะเราจะนอนตายไปตัวแรกก็ตามนะครับอยู่กับคิริเอล <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับโอ้ยเกมแรกชนะก็ดีใจชีวิตนี้ไปต่อดีครับรออะไร แมตช์ที่2เจอใครเอ๊ะคนเดิมเปล่าวะ ทำไมใช้อีวานเหมือนเดิมเลยแต้มเท่าเดิมหรือเปล่าเอ้าเฮ้ยเจอคนเดิมแบบนี้ก็ได้เหรอนี่มันศึกล้างแค้นนี่หว่าคืออะไรงงเอาคิริเอลยิงก่อน2ทีแทนพี่คายครับผมฟาดฟันหญิงอโศนี่มัน replay หรือเปล่าออก skill เสือตบ skill เดียวกันด้วยตบเข้าไปโจะโจะโจะ3ตัวนะฮะอีวานตบมา2ทีเข้าจุดอ่อนด้วย สังเกตนะทำไมไอ้มิโฮะนี่มันชอบออก skill เสือตบก่อนเนาะอยากให้ออก skill ตัดไผ่นะฮะ นี่อ่ะพูดปุ๊บก็ออกตัดไผ่ข้อดีคือมิโฮะเนี่ยมันเพิ่มจุดอ่อนตัวเองเยอะมากนะครับทำให้โอกาสออก skill ก่อนเนี่ยสูงมากๆเลยคุณผู้ชมเห็นปะ ออกกัน4 skill นะครับเป็นมิโฮะทั้ง2ตัว2ฝั่งเลยนะครับผมจุดนี้พี่คายต้องตีแหละ ป่าโซ่เข้าไปนะครับผม4เป้าทั้ง2 skill โอ้โหเราบึ้มเข้ามาแทบไม่ลดเลยฮะมันถึกมากจริงตีอีก1ที เซรา skill นี้มัน fix damage หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วจำเอฟเฟกต์โอ้ยโดนจริงด้วย 2,000 คิดเอลตายเลยไม่ทันโอ้ยเด้งเข้าไปครับผม มันไม่เจ็บเลยอะดอกไม้ไฟรันจวนใจตีเข้าไปอีวานยังไม่เจ็บอีก กลางโล่มาชิบหายแล้วผมงานนี้กล้าหาญยังไม่ออกโอ้โหพูดก็ออกปั๊บช่วยเก็บใครสักคนได้ไหมเนี่ย เขาโอ้ยได้มีโหกับได้เซราชีวิตแรกโอ้โดนแสงไงกินยศมาชิบหายแล้วครับผมยังรอดไปในทีมผมโอ้ยูริตายไปชีวิตแรกครับผมยังอยู่เอาแล้วฮะมีโหฝั่งผมเป็นคนออกนะครับ skill เอาเวกก่อนเห่าเข้าไป5เป้าโอ้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะทีมนั้นมันถึกมาก แต่ว่าสลับแผนมายังโอเคอยู่อีวานสับเข้าไป 2,000 ไม่ตายครับผม โอ้ยนี่มันแมตช์ล้างแค้นอากูมามาหน้าผมเตะไปแล้วครับด้วยแสงแห่งเกียรติยศเข้าไปกระแทกกระทุ้งศอกตีเข่าเรียบร้อยอากูมาร่วงมาแล้วครับเหลืออีวานโอ้ยทำไมตีโดนด้วยเฮ้ยเตะไปหนึ่งเอ้ยจะตายแล้วอยากกล้าไม่ตายไม่เอาไม่เอาไม่โดนไม่โดน miss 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 โอ้ยยูริตายชิบหายแล้วงานนี้ ยูรินี่ไม่มีแล้วผมโอ้โหตีเข้ายากมาก อีกแล้วฟาดฟันหญิงยโสโอหังอีกแล้ว skill เลยนี้ออกจังเลยอยากให้พี่ก้าตบบ้างโอ้โหเป็นไงไม่ตายเซราส่วนเอาตายครับผมจุดนี้ พี่คายต่ออีกทีนึงเด้ง damage ให้หน่อยได้ไหมเนี่ย เด้งไม่รู้จะตายมาเพราะพี่คายนี่ผมตีเบามากคายผม32กล้าหาญเตะ1เตะ2เก็บเซราได้มาแล้วครับ skill 3เป้าตีโดนอีวานเอาไม่โดนกล้าหาญเขาผมแย่แล้วจุดนี้ อีวานตายไหมอีวานไม่ตายผมตายเองครับผมตีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้อยู่ปุ้มปุ้ม skill ทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตายโอ้ตายเลยอ่ะทีเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง มันแก้แค้นผมได้สำเร็จอีทีมเดิม ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทำไมเจอทีมเดิม3รอบแล้ววะผมไม่เข้าใจนี่มันคืออะไรใช่ป่าวะ ก็อีวานเป็น lead เนี่ยเฮ้ยจะให้ผมเล่นกับทีมอื่นไม่ได้เหรอไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น นี่เกมมัน bug หรืออะไรอุตส่าห์ทำคลิป บอกเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะซ้ำผมก็จะทำนะฮะ <laughs> ผมก็จะทำคลิปต่อไปนะผมไม่สนใจนะฮะ ระบำนองเลือดไปนะครับเราเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เราพูดมากไปหน่อยนะครับมันเลยไม่ออก skill บนแล้วนะครับออกเป็น skill ล่างแทนนะครับผมมาแล้วตบเหลือหนึ่งผมจำได้ชุนโซคุสึเนี่ย แล้วคือมันตบเหลือหนึ่งโดยที่แบบไม่ต้องแบบทะลุวอยชงวอยชิว <laughs> ทะลุทุกอย่างโคตรเลวนะครับอีอากุมาตบเข้ามาพี่เสือตบอีกแล้ว ซึบซึบซึบเข้าไปรู้สึกเสือตบนี่จะเป็นเร่ง turn ใช่ไหมนะครับเร่ง3 turn ใช่ไหมใช่ด้วยแล้วก็เพิ่ม cooldown นะฮะอะไรจะเป็นติดช็อตแล้วก็การันตี cri นะครับผมแน่โอเค ยูริจะตายไหมเนี่ยแน่โดนสะท้อนตายโอ้โหโดนอีอากุมาเตะเอาไว้ระบำนองเลือดเข้ามายังไงไม่ตายโดนเร่ง turn เข้าไปโอ้ยโดนช็อตนี่หว่าลืมไป skill ตัดไผ่มันช็อตโอ้ยยูริจะตายแล้วยูริตายนี่ผมแย่แล้วเนี่ยพี่คายก็ตีไม่แรงโอ้โหทีมนี้ชิบหายแล้วผมไม่ได้เอาน้องรินใส่เข้ามานะครับทำให้ทีมเรามันตีเบาไปเยอะเฮ้ยมันเปิดแสงกี่เดียวมาก่อนอย่างนี้ก็แย่แล้วดิเนี่ย ติดชาโอ้โหไม่ติดชาแต่ว่ายูริตายไปแล้วครับผมจะเตะอีวานเข้าไหมเนี่ยความลำบากใจอยู่ตรงนี้นะฮะผมก็ต้องแสงแน่นอนจุดนี้ แสงมาแสงกลับไม่โกงเกียรติยศเตะเข้าไปโอ้โหเตะอีวานไม่เข้าจริงว่ะคุณผู้ชม พลาดเอ้ยติดช็อตติดช็อตติดชาไป2ฟาดฟันหญิงยโสโอหังเร่ง turn 3เป้าเพิ่ม cooldown ด้วยกล้าหาญติดแน่นอนอย่างนี้เอ้าชิบหายแล้ว เด้งมาทันทีชิบหายแล้วโอ้ย skill เขา ulti มาครับผม มีโฮเขาเดี๋ยวมีโฮผมถ้าไม่ เอ้ยไม่ตายโอ้โหก็เลยพูดว่าถ้าไม่นึกว่าตายไม่ตายกล้าหาญก็ไม่ตายครับผม ยังไง เปิดเข้าไป ulti 5เป้าสลับแผนเรียบร้อยกล้าหาญตายไปแล้วผมโชคดีแล้วฮะ แต่ว่าคิริเอลจุดนี้ไม่น่ารอดไม่รอดสักตัวเหลือกล้าหาญตัวเดียวเตะมัน ตายหมด ตายหมด อีวาน อีวาน จะสะท้อนอะไรกันนักกันหนาฮะอีวานอีนางอีหวานอีคณะหมอลำเรียบร้อยโอ้ ในที่สุดข้าก็กลับมาชนะเจ้า 2-1 เอ้ยถามจริงไม่ให้ไปเจอทีมอื่นเลยเหรอนี่อัดคลิปอยู่รู้ปะเนี่ยฮะเฮ้ยคุณชื่ออะไรเนี่ยนะครับรู้ไหมว่าอัดคลิปอยู่เนี่ย3เกมนี่เจอแต่คุณ3เกมเนี่ยฮะมันจะเจอทีมอื่นบ้างไหมได้เหรอแหมต้องให้บ่น คนบ้าอะไรเจอคนเดียวกันติด3เกมนะนี่มีโฮก็มาใส่น้องรินกับเทโอนะครับผมนี่เปิดไปก่อน1ทีคิริเอลผมยิงดอกที่2นะฮะ ฟาดฟันหญิงโสบอกแล้วนะครับเป็นเกมของมีโฮนะฮะออก skill กันชิบหายเลยคุณผู้ชมเล่นจุดอ่อนเยอะขนาดนี้ตบเข้าไป และ skill เดียวกันครับผมเร่ง turn 3เป้านะครับบนศัตรู3ตัวที่โจมตีแรงที่สุด เพิ่ม cooldown ด้วยแล้วครับเสร็จผมก็ช็อตต่อเลยฮะมันเป็น combo นะผมว่านะครับแต่ว่ายังช็อตไม่ได้นะครับเพราะว่ายังติดนะฮะการสถานะ2ครั้งนั่นเอง โอ้แทโอเขาทะลุ buff มา5เป้าโชยังติดนะครับผม ทางด้านของวอยชิลไปนะฮะขายโต้1ทีสับยูริเข้าแล้ววอยชิลหมด หลุมศพแห่งโซ่ฟาดฟันเข้าไปจุดนี้พี่คายบึ้มนะฮะขอเบิ้ลอีกทีนึงได้ไหมเบิ้ลเรียบร้อยลบ buff โอ้โหแทโอ ลาก่อยเลยครับจุดนี้คู่ปรับนะครับคายแทโอบอกเลยว่าซอมบี้มาเมื่อไหร่นี่แทโอไปแน่นอนนะครับเจอพี่คายลบ buff นะครับรับไปซะด้วยยุคันธวาส จบไหมล่ะไม่จบไม่จบแต่ว่าจะโอ้ยเตะก่อนมัน ulti โอ้ยโคตรเสียวมาแล้วครับพี่ก้าทะลุ buff 5เป้ามายูริน่าจะเสียชีวิต1ไปเรียบร้อยครับคีเอลก็ไปด้วยนะฮะตี1ทีไม่โดนเตะมาอีก1ทีมาด้วยแสงมาแล้วครับผมเตะเข้าไปจะช็อตจะชาไหมจะชาไหมชาเถอะชาเถอะคนดีมันเตะกลับมาในจุดนี้ยิบชิบหายแล้วครับผมไม่ตายยูริตายครับผม แต่ตัวอื่นยูริโอ้ไม่ตายครับติดชาอยู่นะฮะคายตี1ที เอาแล้วฮะ skill ulti ไปไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมจุดนี้ทะลุ buff แถมสลับแผนเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งทีว่ะเสือข่วนโดนด้วยว่ะโอ้โหยุคันธวาสมานะครับโจมตี3เป้านะฮะเฮ้ยเข้าพี่ก้าว่ะเข้าพี่ก้าว่ะ พี่ก้าโดนไปหนึ่งทีแต่ว่าวายชิวยังหมดพี่ขายเด้งหนึ่งทีโอ้ยเตะครับคลายตายหาไปแล้ว ฟาดฟันหญิงโสเด้ง3 turn 3เป้าแต่มันเหลือเป้าเดียวผมก็หมับเขาให้อุ้ยโดนว่ะโดนอีกนิดเตะ ทีเดียวเตะไม่โดนนี่ขออีกสักทีได้ไหมตัดไผ่เป็นยังไงติดช็อตไม่ตายก็ช็อตแต่เอาดิช็อตดิช็อตดิช็อตปะล่ะช็อตปะล่ะช็อตดิช็อตไม่ช็อตมันจะอะไรกันนะกันหนาวะตีงับ แค่นั้นแหละ เป็นไปได้สิพี่ก้าตายไปแล้ว <laughs> จะพิกันเด็ก
Grant me your serenity
มันเป็น แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละ
and strength.
อี เกมที่4ชนะไป
Grant me your serenity
รู้สึกว่าผมเสี่ยวนะผมเสี่ยวจะไปเจอทีมเดิมอีกนะ
and strength.
แมตช์ที่5ครับผมนะ เป็นทีม speed นะครับผม มีโฮมาเหมือนกัน32นะครับยิงเข้าไป2ทีจากคิริเอลผมนี่แน่ ฟาดฟันยโสมาก่อนนะครับผม ตบเข้าไปพี่เสือ3เป้าของมันเป็นใครบ้างครับโดนน้องรินก้าหาแล้วก็คิริเอลไว้หลังนะฮะ ระบำน้องเลือดเขาตัดไผ่มาก่อนนะครับแต่ผมไม่ช็อตแน่นอนนะฮะเพราะยังมีนะครับ buff จากมิโฮะตีอีก1ที ดอกไม้ไฟจัดไปเพิ่มนะครับโดนแรงอีก 50% ตบ1ทีเฮ้ยโอ้โหยูริเขาจะตายแล้วว่ะ ทายาทมังกรนี่มันคริ4เป้าหรือเปล่ามาจริงด้วยครับปึกปักปึกปักแต่ว่าขอโทษติดวอยชิลครับผม
Well, aren't you
โดนครับยูริ skill ที่2เข้าไปนะครับนี่เป็น cooldown fix damage ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ skill มันเยอะเริ่มลืมแล้วฮะ สลับแผนเข้าไปนะครับบอกเลยว่ามีโฮ skill ultimate แล้วก็มีอย่างนี้เหมือนกันตีไม่เด้งไม่เด้งว่ะพี่คาย โอ้ยคิริเอลผมเกาะหมดแล้วมาแล้วครับผมยูริผม ultimate ไปแล้ว skill โอเวคโอ้โหเรียบร้อยเก็บได้ถึง3ตัวเลยฮะ4ตัวเลยครับผมเหลือพี่ก้าคนเดียวแล้วครับ GG ลาก่อยโดนเพิ่ม cooldown ด้วยยังไงล่ะ ฝนดาวตกจุดนี้รู้สึกจะอะไรเร่ง turn หรือ stun นะอันเนี้ยจำไม่ได้แล้วขอดูทีนึงพี่ก้าอันนี้ stun นะครับผมอันล่างเร่ง turn โอ้โหพี่ก้าโดนพี่ก้าโอ้ย แมตช์นี้ชนะ เหลือ5ตัวครบเลยอุ้ยดีจุยจุงเบยแมตช์ที่5 you win งอไปต่อดิครับรออะไร แพ้ค่อยเลิกนะครับ
Grant me your serenity
<laughs> ชนะก็กดไปก่อนนะครับแพ้เมื่อไหร่ก็ปิดคลิปลาก่อยโชคดีนะฮะ
and strength.
ทีมนี้น่าจะเป็นทีม speed เช่นกันนะครับผมไม่ได้ใส่มิโฮะนะฮะรู้สึกจะยังใส่เป็นอลิเซียหรือเปล่าเอ๊ะผมมองไม่เห็นมีอลิเซียปะไม่มีอ่ะเอ้าไม่มีอลิเซียเหรอ เอ้าอย่างนี้ติดสถานะเลยนะเนี่ยใช่ไหม อ๋อข้างหน้าไอ้บ้าโอ้ตาบอดหรือตาบอดโอ้คุณผู้ชมคงด่ายับและพี่ยับขออภัยนะครับผมไม่เห็นอลิเซียนะครับโง่มาก นี่ skill นี้เข้าไปรู้สึกเร่งอันนี้เร่ง turn ป่ะคุณผู้ชมใช่ไหมเร่ง turn สถานะเขาหายหมดแล้วนะฮะโอ้พี่คายเขาตีมาก่อนว่ะ34ด้วยอะมาแล้วครับผม stun ผมเร่ง turn เสร็จผม stun ต่อคิดดูดิสวยไปเอานี่มัน skill ulti นี่ว่าเพิ่ม damage นะครับฝั่งเรานะครับ 100% แสงดาวตกมาอลิเซียเจ้าตก meta ไปแล้วเจ้าไม่รู้เหรอ มาแล้วห่วงโซ่เหล็กกดขี่ตีเข้าไปฟุบฟับฟุบฟับสี่เป้าแต่คือต่างคนต่างมีคายนะครับกันสี่เป้าได้เหมือนกันโอ้ยชิบหายโดนโต้มาโหตายเลยคุณผู้ชม แย่แล้วฮะผมติด cooldown อยู่2ที โดนนะครับฝนดาวตกมา อันนี้จะเป็น stun นะครับตีเข้ามายังไงไม่ติดแต่ตายเลยครับผมมิโฮผมตายแล้วว่ะ ไม่ได้หรอกแกหามาแก้แค้นให้บอกว่าจะทำอะไรมิโฮแก๊งเดียวฆ่าได้ไงโอ้โห ตายหมดเลย เก็บได้3เลยว่ะคุณผู้ชมอลิเซียเปิดมาก่อนโอ้โหจุดนี้ผมกล้าผมเอ้างี้ก็ ulti ไม่ติดแต่ดิโอ้โหมันกันนะครับได้ Void Shield กับกันสถานะด้วยผมเตะเข้าไปชาไม่ได้นะฮะแย่แล้วเขาชากลับมาผมจะติดไหมเนี่ยถ้าติดนี้ผมแพ้โอ้โห เจ็บอยู่ตาย2โอ้โหติดชาไปจริงด้วยนะครับผมเหลือคิริเอลนะอาจจะโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเรียบร้อยฮึสเข้าไปตอนนี้ผมแย่มากเลยครับผมไม่รู้ว่า กล้าหาญใครจะติดสถานะก่อนกันนะครับรู้สึกว่าคิริเอลเขายัง buff ได้อยู่นะฮะ ต่อยเข้ามาจุดนี้โอ้โหยูริผมยังไม่ได้ตายว่ะโคตรรอดอะ แต่ว่าก็ขยับไม่ได้อยู่ดีครับผมจุดนี้อันตรายมาก โอ้โหมันเตะแต้เข่าโอ้โหเรียบร้อยครับ2ดอกตายจริงด้วย แย่นะโดนเข้ามาอีก skill หนึ่งรู้สึกจะเพิ่ม cooldown หรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเตะเข้าไปกระแทกเอาแล้วฮะศึกมวยไทยเอะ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 ยุคันธวาททะลุ buff มาไม่รู้ใครติดสถานะก่อนแพ้พูดได้คำเดียวเฮ้ยไม่มันโดนมันโดนพลาดไม่ช็อตดิช็อตดิชาดิช็อตช็อตชาช็อตจะ กล้าหาญเขามักหลบเก่งกว่าเสมอนะครับเป็นบทเรียนที่เราได้จาก Arena Game Seven Knights นะครับเกมที่ 7 แล้วใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะ คุ้นๆว่ะ คุ้นๆว่ะอีวานนี้แต้มนี้หรือ <laughs> ฉันเบื่อแกพี่ชาย แกเป็นใครวะเนี่ยแม่งมาถึง4แมตช์เลยทีเดียวไอ้บ้าเอ้ยโอ้ ตีเข้าไป skill ตัดไผ่มาก่อนครับช็อต3เป้านะครับช็อตไหมไม่ช็อตเพราะมีมิโฮะมากันให้เหมือนกันนะฮะ เปิดโล่มาเอาได้ Void Shield กล้าผมต่อยฟรีไปทีนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่สะท้อนนะครับผมเพราะมีคิริเอลแต่ต่อยอีวานไม่เข้าว่ะ เฮ้ย skill awake มาแล้วเหรอโคตรเร็วโอ้โหมาถึง heal 1,000 fix damage 2,000 เข้าไหมเนี่ย ตบเข้ามาดียังติด Void Shield อยู่เว้ยไม่เข้าหรอก 2,000 heal ไปเหอะ1,100พี่ก้าไม่ใช่พี่ก้าพี่คายดินะครับดาวหัวใจสิงเล็ง turn เข้าไปกี่เป้าไม่รู้ 4-5 เป้าเลยเหรอ4หรือ5เป้าว่าจำไม่ได้แล้ว รับไปดิไม่รับยุคันธวาสทะลุ buff 5เป้าเข้ามา ตายกิเลวตายไปแล้วไม่มีตัวกันสะท้อนแล้วอย่าไม่เอา ทะลุ buff 5เป้ากลับไปบ้างนะครับผมแต่จุดนี้น่าจะโดนอีวานสะท้อนมาเจ็บนะเนี่ยโอ้ยวอยชิวหายฟรีๆโอ้โหเตะอีกวอยชิวหายอีกแย่แล้ว skill นะฮะ ulti มาแล้ว awake ด้วยแสงติดชาไหมเนี่ยไม่ติดเว้ยไม่ติดเว้ยไม่ติดไม่ติดชามาชากลับไม่โกงบอกเลยดอกนี้ติดแน่นอน เรา hack map มาแล้วเราขี้โกงมาไม่ติด นี่คือยังไม่มีใครแบบติดสถานะเลยเหรอ เอ้าแล้วโอ้ ฮ่า ฮ่าตายอีวานตายไปซะไม่ตายไม่ตายไม่เอาโอ้ยกล้าตายแล้ววะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเลยตัวเดียวไม่งง น้องมิโฮะมิโฮะคือความหวังของพี่พี่เสือตบปูนตาเสือฉาบเรียบทนนาน skill ultimate มาแล้วครับ awake มาดีมากอยู่รีติดช็อตดีมากเลยโอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้พาไปกินบิงชู มิโฮะมิโฮะเอ้ยโดนไปตบอีวานตบอีวานโอ้โห skill ต่อระบำน้องเลือดเข้าไปนะครับจุดนี้ติดช็อตผมรู้ว่ามันต้องติด กล้าหาญเดี๋ยวพี่กล้าเอ้ยโดนกล้าหาญโดนลุมโดนจะมิดทำไมเราไม่มิดได้ไหมเนี่ยตีเข้าไป ตื้อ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  เรียบร้อยหุย ถึงแม้ว่าเจ้าจะมาเจอถึง4ครั้งแต่ข้าชนะเจ้าถึง3ครั้ง <laughs> ว่าแต่มันเป็นใครวะใครเจอคนนี้เป็นผมมั่งเจอโคตรบ่อยเลย นะฮะ เปลี่ยนคนแล้วตื่นเต้นมากนึกว่าจะเจออีก เฮ้ยคนนี้จะขึ้น 4,300 แล้วว่ะ เก่งมากแน่ๆเลยอะผมยังอยู่โอ้โหทีมถึกด้วยว่ะคุณผู้ชม ถึกหลังกล้าหาญว่ามีเจฟ46นะครับยังใช้อลิเซียอยู่นะครับคาดิน46เช่นกันโอ้ยมาแล้วครับระบำละนองละเนงเลือดไปก่อน แต่เขามีอลิเซียครับผมเขาการ2 turn ต้องเร่ง turn ก่อนนะครับถึงจะติดสถานะได้คุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยกล้าหาเร่ง turn มาแล้วฮะเร่ง3 turn นะครับผมจุดนี้ โลอีวานก็ควรจะหายไป กลางมาก็ตีกลับโดนเข้าไป1ที ฮิวอีกแล้วเบื่อจริงข้อเสียคือการไม่ใส่อลิเซียเนี่ยมันไม่มีตัวลดฮิวให้คุณผู้ชมนะครับอลิเซียมันมี skill ลดฮิวนะฮะแต่ถ้าใส่มิโฮะแทนเนี่ยก็มันจะต้องฮิวแดงเท่าเดิมเลยนะ มาแล้วครับ skill ultimate awake ของอีวานสับ 1,000 ฮิวเอ้ยสับ 2,000 ดีฮิว 1,000 แต่ว่าติดวอยชิวแต่ฮิวได้ ตีเข้าไป ห่วงโซ่เหล็กกดขี่แค่ฟังก็โดนกดแล้ว โดนเข้าไปอีกทีนะระเบิดยังไม่ระเบิดอีกเหรอ ผมจำ skill ภาษาไทยไม่ค่อยได้ว่ะคุณผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ยเร่ง turn ใช่ไหม ฟาดเข้าไปบึ้มเอ้ยบึ้มโอ้โหแต่ว่าเบาว่ะคุณผู้ชมคายผมยืนหน้านะครับ ทะลุบาผ้าเป้าก็ได้ตายสักตัวไหมยังไม่ตายเลยเออยังคาลินแมลงสาบตายไปแล้วครับผม ทะลุ buff กลับมาอีกเป็นยังไงบ้างจุดนี้ พี่ก้ามันพนมมือแล้วว่าแต่ผมไม่รู้ใครจะออกก่อนนะครับโอ้น้องเสือออกก่อนเสียงร้องแห่งความสิ้นหวังสลับแผนนะฮะทะลุ buff ด้วยได้สักตัวไหมโอ้ยได้ คาลินชุบก่อนนะครับจุดนี้ชุบมาเลยชุบมาเลยขอเตะหนึ่งที พี่ก้าติดชาไหมพี่ก้าพี่ก้า พี่ก้ามันไม่ติดชาพี่ก้าแต่พี่ก้าผมจะตายแล้วคุณผู้ชมโดนสะท้อนจะตายห่าแล้วไม่เอา มันเตะโดนกล้าหาญผมด้วยมันเตะโดนทุกตัวเลยคุณผู้ชมอะไรวะ skill ตัดไผ่ต้องติดช็อตแหละจุดนี้ ช็อตไหมล่ะช็อตไหมล่ะ พี่ก้า พี่ก้า bye bye ลาก่อยบุ้ย ขอบคุณมากนะครับผมติดช็อตจากน้องมิโฮะที่เทพสร้างจริงคุณผู้ชม นี่มันกี่เกมแล้วผมเล่นเพลินมากเลยเกมสุดท้ายแล้วกันนะ10 เกมยังวะ อย่าบอกนะเจอคนเดิมสุดท้าย
Your serenity and strength.
พูดไม่ทันขาดคำเจอจริงด้วยคุณผู้ชมไอ้นี่เป็นใครผมไม่เล่นแล้วผมเบื่อ ถ้าเจออีกทีผมกดผมลบไอดีนะผมไม่กดแล้วนะ แพ้ชนะผมไม่สนใจแล้วผมไม่อยากเล่นกับไอ้นี่แล้วผมเบื่อใครวะเนี่ยแม่งเอ้ย ใครนี่คือใครยอมรับอะไรที่ผมเบื่อมากนี่เจอเกมที่5แล้วนะจะเล่นกันอีกนานไหมอยากเจอทีมอื่นบ้างรับไปซะถ้ารู้บัฟไม่รับแล้ว ไม่ตีได้ไหม ผมจะบอกว่าเกมนี้ต้องชนะแน่นอนนะครับผมเจอกัน5ครั้ง เราแพ้ไปครั้งเดียวนี่เราสรุปไปแล้วนะว่าเกมนี้ชนะสับมาอีวานยังไงล่ะนะครับผมอีหวานอีนางหวานโดนฟาดฟันหญิงยโสเร่ง turn นะครับผม3เป้าที่โจมตีสูงสุดพี่เสือตะปบเข้าไป ยังไงยังไง อีสานนี่อีสานสายโต้กลับเหรอเนี่ยนี่งับเข้าไปหนึ่งทีน้องเซรา มาแล้วครับผมโดนพี่เสือตะปบมาเหมือนกันนะฮะเร่ง3 turn เหมือนกันเพิ่ม cooldown ด้วย ก็โดนพี่คายที่ปาโซ่แล้วแหละจุดนี้ ขอ damage หนักๆ 150% ได้ไหมจะได้ไหมแต่คายผมใช้2เนี่ยมันจะไปหนักอะไรวะโอ้ยเด้งมาแต่ไม่แรงนะคุณผู้ชม <laughs> กาหารเตะมาชิบหายแล้วว่าผมโดนเร่ง turn ไปแล้วอะ ผมโดนเร่ง turn ไปแล้วอะผมโดนโอ้ยไม่ติดไม่ติด โอ้โชคดีโชคดีอ๋อลืมไปว่ามันมีไอ้นี่นะครับผม เรามีเป็นการของน้องมิโฮะอยู่นะฮะรอดไปรอดไปคุณผู้ชม เซคิอะฮุเรตสึฮะอะไรวะเนี่ย ฮะ ตายห่าหมดเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา สิ้นซากไหมล่ะ ยังไงแล้ว ระบำนองเลือดเข้ามาโดนชิบหายแล้วแต่ติดช็อตไหมเนี่ยไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งช็อตอย่าเพิ่งช็อตไม่โอ้ยูริช็อตว่ะคุณผู้ชม โอ้เหลือกล้าหาญตัวเดียวจะ play of the game ไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยกล้าหาญเขาตายว่ะกล้าหาญเขาตายขอทะลุบับดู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 ไม่เอาไม่สลับแผนไม่สลับแผนไม่เอาไม่สลับแผนดูดูดูคนดูคนดูคน ไม่ตายกล้าหาญไม่ตาย โดนทะลุ buff 5เป้าเข้าไปตายไหม ขอร้องตาย เลยวะอีสานอีวานอีสานโอ้ยมันตียูริผมโอ้โหแล้วตัวที่จะทำให้เรากล้าหาญเราตีแรงเอาชิบหายแล้วว่ะ โอ้โหต้องมาดูว่า โอ้โหผมโดนสะท้อนเจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหเจออย่างงี้ โอ้ my แม่งเลย ไม่เล่นละเซ็ง เบื่อ โอ้โหเจอกัน5ครั้งชนะไป3แพ้2นะโอ้โหเกมเมื่อกี้ไม่ควรจะชนะคุณผู้ชม โคตรเซ็งเลย นะฮะโอเคช่างมันนะครับก็เอาเป็นว่านะครับ Arena มามันนะครับ EP 23 นี้ก็รีวิวน้องมิโฮะกันนะครับก็บอกเลยว่า นะครับทีม speed เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาแทนเอลิเซียเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวลองไปส่องดินี่ไงนะโอ้โห38เลยเหรอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาใช้ทีมนี้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ใครที่เลเวลสูงๆเนี่ยก็น่าจะนะครับมีภาษีดีกว่าเพื่อนนะฮะทีม speed นี่น่าจะถอดเอลิเซียกันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามัน speed ต่ำต้อยกว่าเยอะมากนะครับเนี่ยถ้าเป็นทีมถึกยังใช้เอลิเซียอยู่คุณผู้ชมนะครับอันนี้มาส่องให้ดูกันนะฮะเห็นไหมทีม speed นี่อลิเซียหลุด meta เพราะว่ามันเป็นธาตุมืดไงนะครับแล้วมีโฮปมันเป็นธาตุไฟนะครับซึ่ง speed สูงกว่าฉะนั้นเนี่ยนะครับทำหน้าที่กันสถานะให้ทีมได้ดีเลยทีเดียว2ครั้งด้วยนะคุณผู้ชมโอเคนะครับก็หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานกันอีกเช่นเคยนะครับยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออฟด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะจากเกม Seven Knights และเกมอื่นๆได้นะครับในช่องของ ADOF TV อยู่กับพี่ออฟคนนี้คนเดิมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับปิ้ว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 
My arrows never lose their edge.